สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แม่แตงโมเคลียร์ชัดหลังถูกถามบุตรสาวรับงานเอ็น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นที่สนใจของชาวโซเชียลกันอย่างมากจากกรณีมีแชทสนทนาเผยออกมาในโลกออนไลน์อ้างทำนองว่ากระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมมีการคุยเรื่องขอความช่วยเหลือกับชายปริศนาและมีข้อความแชทจากฝ่ายกระติกว่าพลาดเองที่รับงานแบบนี้ซึ่งยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นแชทที่คุยกับกระติกจริงหรือไม่ต่อมานางพนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมเปิดใจว่าเรื่องงาน entertain ยอมรับว่าบางเรื่องเป็นแค่นิทานที่มีการแต่งขึ้นมาโดยความจริงไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ส่วนตัวก็เชื่อไปตามที่มีการพูดแต่พอมาถึงวันนี้หลักฐานการพิสูจน์ข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมันค่อนข้างคลี่คลายความสงสัยบางอย่างที่มีอยู่ในใจแต่ก็ยังมีบางอย่างที่ยังคงสงสัยทั้งปมการมีปัญหากันบนเรือก่อนพลัดตกหรือไม่ขณะที่ในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนตัวยังเชื่อมั่นและมั่นใจการทำงานของตำรวจไม่กลัวการแทรกแซงหรืออำนาจมืดแน่นอนส่วนกรณีที่มีแชทเผยว่ากระติกรับงานให้แตงโมในส่วนนี้ตนไม่เห็นข้อมูลแต่เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่คงนำไปประกอบการพิจารณาในสำนวนแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ